คุณสมัยฮะ
ใช่ไหมฮะ
คุณ คุณสมัยฟังผมนะครับ
ตำตำรวจต้องต้องตอบตรงนี้ก่อนนะครับว่า
คุณคุณคุณสมัยจะฟังผมไหมครับ
ถ้าเสียหายนี่ใครรับผิดชอบ
เอาละครับ เดี๋ยวคุณสมัยเดี๋ยวคุณสุชาติจะตอบให้ฟังนะครับ
คุณคุณสมัยจะฟังผมไหมฮะ
สักครู่อ่าคุณสุชาติเชิญครับ
ว่าไงครับ
ครับคุณสมัยฮะวันนี้ผมให้คุณปฏิญญาเอี่ยมตาลผู้สื่อข่าว Komchadluek tv สอบถามกับ
เนี่ย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะ
ครับ
คือวันนี้รองรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในวันที่สิบแปดตุลาคมคุณคุณเอ่อคุณเลยนะฮะคุณ
คุณสมัยครับ
คุณสมัยดูทีวีอยู่ป่ะครับ
ครับครับผมดูอยู่ครับ
อ้าวคุณคุณสมัยวางโทรศัพท์เลยนะแล้วดูทีวีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อ่านะครับ
นะฮะคือกรณีของรถเสียหายถ้ายกไประหว่างเสียหายใครรับผิดชอบนี่นะฮะ
ครับ
วันนี้ให้ผู้สื่อข่าว Komchadluek ของเราไปสอบถามประเด็นนี้ที่ประชุมก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับให้คุณสมัยสบายใจได้คือทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันมาว่า จะมี ความปลอดภัยสูง
ครับ
ในวันที่สิบแปดนะครับจะมีการสาธิตที่ลานพระบรมรูปทรงม้าบ่ายสอง
อืม ครับ
นะฮะวิธีการยกรถถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้
ครับ
ยกวิธีไหน รถเกียร์ธรรมดาที่บ้านแล้วเรียกว่าเกียร์กระปุกอะนะฮะยกแบบไหนอ่า
อ๋อครับเข้าอย่างเงี้ยอ่าครับครับครับ
แล้วทำยังไงจนกระทั่งปลอดภัย
อืม
ไม่เสียหาย
ครับ
อันนี้นะฮะทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยัน
ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่เสียหายแน่ครับ
นะครับกรณีว่ารถหาย
อืม
อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะฮะที่ก็มองได้สองประเด็น
ครับ
นะครับรถท่านไปจอดผิดกฎจราจรปรากฏว่ามีรถของ
คนร้าย
ของอ่าคนร้ายเอาไป
อืม
นะครับอันนี้ไม่มีป้ายบอกแจ้งว่าคนร้ายเอาไปไว้ที่ไหนนะฮะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเป็นรถของมาตรการนี้ก็จะมีป้ายบอก
ถ้าเกิดว่ารถที่จะมายกของรถคุณสมัย
ครับ
สมมติว่าผมเนี่ยเป็นรถยกจะต้องมีอะไรบ้าง
อ่าครับ ครับ จะต้องมี
หนึ่งป้ายอนุญาต
สัญลักษณ์สัญลักษณ์หรือว่าป้ายอนุญาตของ
ครับ ครับ
ตำรวจนครบาล
ที่ออกให้
ออกให้ติดไว้หน้ารถ
ครับ สองมีไซเรนที่ทางเจ้าหน้าที่ออกให้
ครับนี่คือสัญลักษณ์
นะครับคืออุปกรณ์ของทางตำรวจที่ออกให้
ครับ อ่าครับ
อันที่สามสำคัญมาก
คันที่มากโชเฟอร์จะต้องคู่กับตำรวจในขณะที่ยกรถ
ครับ แต่ถ้ากรณีที่คุณสมหมายถูกยกรถนะครับ
ครับ
แล้วไม่มีตำรวจอยู่ยกได้ไหม
ห้ามไม่ได้
ไม่สามารถที่จะยกได้นะครับ
ครับ นั่นหมายความว่ามีคนที่แอบแฝงมาแก๊งมิจฉาชีพลักรถของท่านแล้วนะฮะ
ลักทรัพย์ ครับ ถูกต้องนะครับอ่า
อันนี้ชัดเจนนะครับคุณสมหมาย
นะฮะ
ใช่ไหมฮะอ้าวแหมเมื่อ
ครับ นะฮะโอ้
เมื่อสักครู่นี้จะเล่าประกอบตัวอย่างสักนิดหนึ่งถ้าบ้านเรานะฮะบังคับใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมายเหมือนกับอังกฤษวันนี้ฮือฮามาก
ครับ อืม ครับ ครับยังไงฮะ
คุณจิรเดชขบวนรถของคณะรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับผม
สหรัฐ
อืม
ฮิลลารีคลินตัน
โอ้
วันนี้ไปจอดผิดกฎจราจรเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ที่ระหว่างที่มาร่วมงานนะครับที่บนถนนที่บริเวณจัตุรัส รัฐจัตุรัสเซนต์เจมส์ในแมแมแฟร์นะถ้าผมถ้าผมอ่านผิดก็อธิบายขออภัยท่านผู้ชมด้วย
ครับ ก็คือ
คือไปจอดผิด
ครับ
คือในช่วงที่ฝนมันตกท่านผู้ชมฝนมันตกปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยไปจอดผิดกฎจราจรตรงนั้นก็หลบเข้าไปในรถ
ครับ
ทีนี้ไอ้ตรงบริเวณรถที่จอดเนี่ยผิดกฎจราจร
ครับ
แล้วนานเกินกว่าที่กฎหมายของอังกฤษเขากำหนดเอาไว้
ครับ
มีเจ้าหน้าที่ของอังกฤษไปถึงเขียนใบสั่งเลย
โอ้ อันนี้
อ่ารปภปุ๊บไปไป
ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับ
อ่าตรงไปตรงมาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ ต่างเอ่อรปภของรัฐมนตรีต่างประเทศเปิดประตูมาเถียงเถียง
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจของอังกฤษไม่สนเขียนครับ
อืม
คุณผิดคุณผิด
อ่า ถูกต้อง
นี
อ่า อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมามาอีกสายแล้วชื่อเดียวคุณเลย
่ ครับ อ้าวเหรอ
นะครับสวัสดีครับ คุณสุชาติครับ
ครับผมครับ
ครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงครับ
ครับ
เห็นด้วยเลยครับ เห็นด้วยมานานแล้วน่าจะทำมานาน
อ้าวเหรอ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่เปิดโครงการเลยนะฮะ
อืม
ครับผม
ครับ
อ้าวคุณคุณคุณอะไรฮะคุณสุชาติ
หน้าหน้ายกล้อล็อกล้อก็ได้ปรับให้มันเยอะๆหน่อยแถวเพชรบุรีเนี่ยจอดกันแน่นไปหมดเลยครับ
อ๋อ
ครับเออเอาเอา
ครับ
ครับผม
แล้วแล้วค่าปรับค่าปรับแล้วก็ค่ายกรถเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยบาท
ผม
อ่าคิดว่าแพงไหมครับ
ครับผม ครับผมผมเห็นด้วยที่สุดเลยครับแค่นี้นะครับ
ครับคุณ คุณสุชาติครับหรี่เสียงโทรทัศน์หน่อยครับ
ครับผม
รีไหมครับ
เอาละมีมีความเห็นแสดงความเห็นคิดเห็นอื่นไหมฮะ
ผมตลิ่งชันนะครับ ครับแพงปรับแค่นี้ไม่แพงหรอกครับ
อ่าไม่แพงเอาละขอบคุณมากครับคุณสุชาติครับ
อ่า ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับเอาวันนี้เอาสั้นๆนะท่านผู้ชมเพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับบอกอยากแสดงความคิดเห็นมากเดี๋ยวจะแปลกออกไปเดี๋ยวจะเยินเยอะอันนี้เฉพาะหลายๆคน
อ่า ครับ ครับ อย่าพยายามจะอ่าไปแตะประเด็นอื่นนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเดือดร้อน
<laughs> นะครับ เดี๋ยวจะไปผมพาท่านผู้ชมไปโยงไปที่อังกฤษดีกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเออนะ
<laughs> ครับ อ่ามากินต่อครับ กลับกันคุณสุชาติ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเรานะครับเป็นรัฐมนตรีอ่ะ
เป็นบ้านเรา ครับ
ให้คนขับขับไปนะครับ ไปจอดอ่าสมมติว่าอยากกินกาแฟ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแวะหน่อยที่
ครับ
จอดตรงที่ห้ามจอดขาวแดง เสร็จแล้วไอ้คนขับรถก็ลงไปซื้อกาแฟให้
เออ เออ
ตำรวจมาเขียนไหม
ไม่เขียนแล้ว
ผมคุณสุชาติว่ากล้าเขียนไหม
พรุ่งนี้จะมีคำตอบให้
เอาล่ะ
นะฮะพรุ่งนี้มีคำตอบให้อาจจะจอดสักห้านาทีสิบนาทีอารุมารวยกันไหมอ่าอันนี้น่าสนใจนะครับ
ครับ อ่า ครับ
อ่ะมานะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ร้องเรียนมาอะไรกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นว่านะครับว่าลูกสาวลูกสาว
ครับ
อายุสิบหกปีนะครับอยู่ในบ้านปรากฏว่ามีหนุ่ม
ครับ
เสพยาเสพติดหมายถึงว่าเป็นทาสยาเสพติดนะฮะมาหลงชอบ
มันก็ล็อกก็ติด
อ่ามาล้อก็ติดสาวอายุสิบหกปีไม่เล่นด้วยไม่ชอบเป็นคนขี้ยาแม่ก็เชื่อแม่นะฮะ
อ่า ครับ
ก็หนุ่มขี้ยาคนนี้ก็ตื้อมาตลอดตื้อมาแบบจนกระทั่งสาวไม่เล่นด้วย
อืม อืม
คุณจิรเดชทำไงมะโมโห
ฉุด
ขว้างเอาหินขว้างเข้าไปในบ้านก่อน
อ๋อ โอ้โห นี่ไม่ดีแล้ว
หลังจากนั้นไม่พอใจสาวก็ไม่เล่นด้วยสักที
ครับ อืม
ปืนยิงขู่หน้าบ้าน
โอ้โห นี่ไปกันใหญ่แล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงสาวก็ไม่เล่นด้วยปาก็แล้วเอาปืนยิงขู่ก็แล้ว
ครับ อืม ครับ
ปีนบ้านข่มขืนซะเลย
โอ้โห
นะฮะ ก็เล่าให้ทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นฟังบอกว่าไปแจ้งตำรวจคดีทำไมไม่คืบ
อืม
วันนี้คุณวรพันธ์สุขแก้วผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ไปคลี่คลายคดีนี้มาครับติดตามรายงานกับคุณวรพันธ์สุขแก้วครับ
นางสาวสุรีรัตน์ปานพรมพาทีมข่าวสำรวจร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากชายในภาพที่ก่อเหตุเอาก้อนหินปากระจกและยิงปืนข่มขู่หน้าบ้านเมื่อวันที่สองกันยายนช่วงกลางดึกก่อนอีกหนึ่งเดือนถัดมาชายรายนี้ได้ฉุดหลานสาววัยสิบหกปีไปทำร้ายร่างกายและพยายามข่มขืนแต่สามารถหนีรอดมาได้แถมล่าสุดยังส่งข้อความมาข่มขู่ว่าจะเผาบ้านหลังนี้ครับ
หินมาปาตรงบานเกล็ดนะคะแล้วก็มีหลานบอกว่ามีไปปาห้องเขาที่อยู่ติดถนนด้วยอือฮะแล้วพอจังหวะที่เราเดินกำลังเปิดประตูออกมาดูอะมองไปที่ระเบียงอะปืนมันมีแสงมันมีเสียงปืนแล้วก็มีไฟแบบพุ่งไปตรงๆอะ ตรงเนี้ยสองนัด คนแถวนี้ก็เห็นแต่เขาแอบดูอยู่ในบ้านไม่มีใครกล้าออกมา
ตอนนั้น
เขาส่งข้อความมาหาเพื่อนหนูแล้วก็โทรมาขู่เพื่อนหนูว่าถ้าติดต่อแคร์ไม่ได้จะไม่ไหวแล้วจะเอาไฟมาเผาบ้านจะมาเผาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะพังบ้านประมาณเนี้ยค่ะ
สาเหตุทั้งหมดเป็นเพราะวัยรุ่นชายรายนี้ที่ทราบชื่อเพียงว่านายเค อายุ ยี่สิบ ปี อาศัยอยู่ในซอยเดียวกันมาชอบหลานสาวที่ถูกทำร้ายร่างกายแต่หลานสาวไม่มีใจให้และนายเคยังพยายามตามตื้อด้วยการโทรศัพท์หาเป็นประจำจนหลานสาวต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์จึงเป็นสาเหตุของเรื่องทั้งหมดครับ
ก็กลัวค่ะทำอะไรไม่ถูกไม่กล้าออกไปไหนก็เจอ แบบนี้ก็หวั่นค่ะเจออะไรก็กลัวไปหมดเลยตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกยังกลัวอยู่
ก็กลัวอยู่ค่ะเห็นใครแปลกๆก็ไม่ค่อย ได้ยินเสียงอะไรกลางคืนก็แก๊กก็แก๊กก็ไม่ค่อยกล้าออกมาดู
ทุกวันนี้ครอบครัวยังหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้จะแจ้งความไปแล้วถึงสองครั้งแต่กลับไม่มีความคืบหน้าทีมข่าวจึงพาผู้เสียหายเดินทางไปร้องเรียนกับตำรวจสน.สายไหมเมื่อดูจากหลักฐานจากกล้องวงจรปิดและปากคำของนางสาวเอที่บอกว่าคนร้ายมีประวัติติดยาเสพติดนั้นตำรวจได้ชี้แจงว่าสาเหตุที่ไม่มีความคืบหน้าเป็นเพราะหากเกิดเหตุกับเยาวชนและต้องมีการสอบปากคำพนักงานถึงสามฝ่ายทั้งทนายความนักสังคมสงเคราะห์และตำรวจจึงจะสอบปากคำผู้เสียหายและออกหมายจับคนร้ายได้
การสอบปากคำเด็กเนี่ยมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ ถ้าของผู้ใหญ่เนี่ยมันสามารถสอบได้เลย แต่ถ้าของเด็กเนี่ยต้องเอานักแต่เขาเรียกว่าสหวิชาชีพ คือมีอัยการมีนักจิตวิทยาพวกทนายอะไรเนี่ยมันร่วมสอบร่วมสอบเด็กว่ามันจะช้ากับขั้นตอนปกตินิดนึง คือว่า บางคนชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมแจ้งความแล้วแล้วทำไมไม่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 ดำเนินการอะไรเลย แต่มันผิดที่ขั้นตอนทางกฎหมายนะครับ เป็นการที่ว่าทำให้ช้าไปนิดนึง
ตอนนี้ตำรวจทำได้เพียงนำตัวชายรายนี้มาตรวจหาสารเสพติดเพื่อช่วยเหลือไม่ให้มาลุกลานครอบครัวนี้อีกและเร่งรัดในเรื่องของสำนวนคดีให้เสร็จและเร่งออกหมายจับดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปครับจากกิจพรหมจารีถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผู้ที่ผู้ที่ให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับก็เป็นญาติญาติคุณจิรเดชไม่ใช่คุณคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ของผู้เสียหายนะเพราะผู้เสียหายเนี่ยเป็นน้องอายุแค่สิบหกปีนะครับอันนี้คลี่คลายแล้วนะฮะกรณีของน้องสิบหกปีเนี่ยจะต้องเวลาสอบปากคำคุณจิรเดชและท่านผู้ชมฮะ
ครับ ต้องมีครบ องค์ประ
จะต้องมีเจ้า พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยสามส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งทนาย
ครับ
มีทั้งตำรวจ มีทั้งนักสังคมสงเคราะห์
ครับ
ถ้าตำรวจสอบปากคำคนเดียวไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
จะต้องสอบพร้อมกันนะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น คุณวรพันธ์นะครับ ก็ได้สอบถาม ผมได้สอบถามไปนะว่าคุณวรพันธ์คุณวรพันธ์ก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงฮะตำรวจที่ที่จะไปไปจับเนี่ยก็เลยใช้วิธีว่าหนึ่งคือเสพยาเสพติดแล้วเอาไปตรวจสารว่าจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าแจ้งข้อหาเสร็จหลังจากนั้นก็จะมีนัดทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งสามส่วนเนี้ยมาสอบปากคำน้องเขาเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับชายหนุ่มผู้หลงรักอมตะชลายนี้
อืม นะครับเดี๋ยวเรื่องสายอ่าแสดงความคิดเห็น
นะฮะอ้าวอันนี้ ครับ เมื่อ นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับปิดสายวันนี้เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะว่า
ยังไงฮะ อ่า ขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเยอะจริงๆ ต้องขอ
เวลามันน้อย
กราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะเวลาน้อยนะ
ท่าน <laughs> ผู้ชมพรุ่งนี้มาเลยฮะเตรียมไว้เลยสองทุ่มห้านาทีเปิดเลยสายตรวจระวังภัย
ครับ พรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้เอาอีกช่วงแล้วกันนะ
เอ่
ผมว่านะเพราะว่ามีชาวบ้าน
อครับ
<laughs> วันนี้โทรมาสายไหมเลย
พรุ่งนี้เอาง่ายๆนะครับท่านผู้ชมสิบสายวันนี้นะครับสิบเส้นทางหลักแล้วอยากจะเพิ่มเส้นทางหลักไหนบ้างท่านผู้ชมแนะนำมานะครับเอาเรื่องเรื่องของท่อประปาประปาแตกเส้นนิดนึงฮะ
ครับ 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 นะฮะ ครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับทางเรื่องกรณีที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับ
ครับ
เกิดเหตุท่อประปาเมนหลักนะครับ แตกครับแถวแถวถนนราชปรารภนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับเราได้รับรายงานนะครับว่าทางการประปานครหลวงนะครับ ก็สามารถซ่อมแซมแล้วก็เรียกได้ว่าจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนี้ได้แล้วอันนี้เบื้องต้นนะ
ครับถนน ครับถนนเจ็ดสายนะครับที่ได้รับผลกระทบน้ำประปาเนี่ยไม่ไหลนะครับตอนนี้ไหลแล้วนะฮะ
นะครับ ครับ ครับ
ไหลแล้วนะครับหรือว่ายังไม่ไหลนะครับโทรมาแจ้งกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หกถึงเจ็ดนะครับหรือว่า
ครับ
หรือว่าเบอร์ของกทมนะหนึ่งต่อห้า
ครับ หนึ่งห้าห้าห้า
หนึ่ง ต้องหัวเราะด้วย
ครับ
ต้องหัวเราะด้วยหนึ่งฮ่าฮ่าฮ่า
หัวเราะไม่ออกเลยคุณบางคน
หัวเราะไม่ออกเลยใช่ไหมเอารายการสายตรวจระวังภัยคืนนี้หมดเวลาแล้วครับ
วันนี้หัวเราะ ครับ ครับผม
ส่งท้ายให้ท่านผู้ชมเข้าหลับนอนฝันดีนะฮะลิงน้อยหยอดกระป๋องนะครับผมครับลิงน้อยหยอดกระป๋องนะฮะ
ครับ ครับ
ผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คืนพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ